อง 10,000 Subscriber นะคะ เย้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 น้องๆ FC มาแล้ว
อะไรเอ้ยน้องชื่ออะไรเฮ้น้องชื่ออะไร
น้อง FC นะคะสำหรับ FC คนไหนที่อยากเล่นกับเราแบบนี้ก็มาเล่นได้เลยนะ นี่ฉลองนะคะ ฉลองนะเอาเหรอ
ใช่
เหมือนกันอยู่แต่ว่าสายสร้อยไม่เหมือนกันนะก็คอมเมนต์ไว้ด้วยแล้วกันนะ ชื่อกับอายุของตัวเองนะคะ อยากจะมาเล่นกับพี่นุ่นแล้วก็น้องอุ้มนะ มาอัดคลิปด้วยกันแบบนี้ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับพวกเรากันอีกแล้วนะคะ พี่นุ่นค่ะ
อุ้มค่ะ
คลิปในวันนี้นะคะ เราอยู่ในเกม Roblox กันอีกเช่นเคยค่ะน้องๆ วันนี้นะคะ เราอยู่ใน map อะไรกันคะน้องอุ้มมี่
map Brookhaven อีกแล้วนะคะทุกคน
วันนี้เราจะมาเล่นฉลอง 10,000 Subscribe กันนะ
เช้าตอนนี้เราหนึ่ง
เดี๋ยวขอแต่งตัวก่อน ฉลอง 10,000 Subscriber นะคะ เย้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 ดีใจมากๆเลยเดี๋ยว
เย่เย่เย่ดีมาก
ขอแต่งตัวก่อนแล้วกันนะ วันนี้เราจะแต่งตัวแบบไหนดี วันนี้พี่ขอแต่งตัวน่ารักน่ารักหน่อยนิดนึง วันนี้มาในธีมสีชมพูเป็นไง ใส่มงกุฎแล้วกันวันนี้ขอใส่มงกุฎแล้วกัน แล้วก็จะพายกระเป๋าด้วย
โอ้ยใครบังหนูเนี่ย
อุ้มมี่ขอแต่งธีมเจ้าหญิงหน่อยใส่มงกุฎหน่อย
เสร็จแล้ว
วันนี้เราจะไปฉลองกันนะคะ
ก็ได้ก็ได้ค่ะ
น้องน้อง FC มาแล้ว น้องอะไรชื่อน้องอะไร น้องชื่ออะไรคะเดี๋ยวพี่ถามน้องชื่ออะไรคะ
น้องชื่ออะไรเอ้ยน้องชื่ออะไรเฮ้น้องชื่ออะไรเฮ้
เดี๋ยวน้องก็จะบอกว่าพี่นุ่นเป็นบ้าหรือเปล่าคะเนี่ย แต่งเสร็จยัง น้องบอกแต่งเสร็จยัง
เป็นคนที่เวลาแต่งทีนะ แต่ง5 ชั่วโมงติดนะคะ
เอาน้องอุ้มไม่แต่งธีมสีชมพูเหมือนพี่นุ่นเหรอคะ พอแล้วอุ้มมี่แต่งเยอะเกินไปแล้วเราเนี่ย รีบแต่งเลย
หนูแต่งแป๊บเดียวครั้งสุดท้ายแล้วพรุ่งนี้ครั้งสุดท้ายแล้วพรุ่งนี้หลบไปหน่อยหนูไม่สวยเลยไม่เห็นพรุ่งนี้เลยไม่เห็นตัวเองเลย
เอาเหรอโอเคหลบแล้ว
หนูจะเอาชุดราชวงศ์พรุ่งนี้หนูได้แล้ว
โอเค ไป
ราชวงศ์สุดแล้วเนี่ยอู้สวยนะ
ไปกันดีกว่าค่ะน้องๆ ขี่สกูตเตอร์ดีกว่า
ทำไปสกูตเตอร์
เอาแล้วจะให้ขี่อะไรล่ะคะ
ชม นี่ค่ะ
รถเข็นไป วันนี้เราจะมาฉลอง
กันโอ้ยตายตก
<laughs> ตาย
น้องน้องแฟนคลับบอกว่าอะไรอีกอะจุด
น้องมาแล้วน้องมาแล้วน้องไอซ์น้องไอซ์นะคะ
เอ้า วันนี้แต่งตัวสวยไหมคะดูหนูก่อน
ไหน
เนี่ย
อุ้ยอุ้มมี่แต่งตัวน่ารักมาก เดี๋ยวพี่ขอสวัสดีน้องไอซ์ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะน้องไอซ์สวัสดีนะคะ
ไอ้หน่อย
น้อง FC นะคะสำหรับ FC คนไหนที่อยากเล่นกับเราแบบนี้ก็มาเล่นได้เลยนะ น้องเดี๋ยวน้องก็มา น้องมาเป็นระยะระยะอะไรแบบเนี้ย
ระยะระยะเลยเหรอ
ใช
ยะลามีไหมยะลา
่ อือหือ
มีค่ะหนูรู้นี่ชอบชาเขียวก็เลยซื้อชาเขียวมาให้ครับ
อือหือ อือหือชาเขียวอร่อยมาก นี่ไงเค้กฉลองวันเกิดนะคะ
ได้
เอาเค้กไปไหนแล้ววะ
อ๋อหนูทำให้แบบนึงเนี่ยบน
นี่ฉลองนะคะ ฉลองนะ ฉลองเราครบ10,000 subscriber แล้วน้องๆดีใจมากๆเลย ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณน้องๆทุกๆคนนะคะ ที่ กดติดตามนะคะ และชื่นชอบพี่นุ่นกับน้องอุ้มนะคะ เราก็จะมาเล่นเกมให้น้องๆดูบ่อยๆนะ
วันนี้ถ้าเกิดเราจบการ อันนี้เราก็จะมาเล่นละครสั้นแบบไหนรู้ไหมทุกคนนี่รู้ไหมคะ
อะไรเหรอคะน้องอุ้มมี่
ราชวงศ์ยังไงล่ะคะทุกคน
เดี๋ยวเราจะพา
น้องไปบ้าน
เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะพาน้องๆมาเล่น map ยันนาเละอีก map หนึ่งใช่ไหมคะน้องอุ้มมี่ ที่เราเคยเล่นกับเป็นรุ่นพี่กับเป็นน้องยันจังไปรอบนึงแล้วใช่ไหมน้องอุ้มมี่
ใช่เราจะกลับมาเล่นกันนะคะทุกคนน้องๆน่าจะคิดถึงแบบนี้มากๆเลยนะ
เออ
จะอ๋ออะไรอ่ะ
มากมากมากเลยเหรอ
อุ้ยน้องเป็นแม่ค้าด้วยนะวันนี้เดี๋ยวหนูให้ตังค์น้องแป๊บนึงนะ
น้องถามว่าเอาอะไรคะ เดี๋ยวจะเอาอาหารค่ะเบอร์เกอร์หนึ่งที่ค่ะ มีไหมมีแฮมเบอร์เกอร์ไหม ใช่ไหมนี่เป็นร้านอาหารเนาะ
วันนี้มีบัตรพาสปอร์ตหรือเปล่าหนูมีนะบัตรพาสปอร์ตอ่ะ
<laughs>
วันนี้สังเกตดีๆหนูใส่สร้อยคอมันกับพวกนี้ด้วยนะสังเกตดีๆอ่ะ
สร้อยคอเหรอ
ใช่
เหมือนกันอยู่แต่ว่าสายสร้อยไม่เหมือนกันนะ
มาดี
น้องบอกว่าโอเค
เลย
โอ้ พี่ได้บาบาเฟิล
แล้วของหนูทำไมไม่ได้อ่ะ
เอาน้องหนูไม่ได้สั่งน้องหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวพี่จะบอกน้องว่าทำให้น้องอุ้มมี่ด้วย เห็นไหมน้องอุ้มมี่ อร่อยมาก ขอนั่งก่อนโอ้แป๊บนึง เราต้องมานั่งโต๊ะที่เขาทำอาหารไว้ให้เราสิ น้องอุ้มมี่มานั่งสิคะ
โปรยตังค์ที่น้อง
หรอ เป็นไงอ่ะ วันนี้กับข้าวร้านนี้อร่อยมากเลยเนาะ
ใช่อร่อยมากเลยวันนี้ก็แอบมีท่านพ่อมาจากบ้านน่ะนะ
แอบหนีท่านพ่อมาทำอะไรอ่ะ
ก็มากินร้านอาหารถูกๆนี่แหละเพราะว่าพ่อฉันจะพาไปกินสเต็กร้านพวกนี้ป๊าฉันไม่ให้แน่นอน รับรองจับขาฉันลากเข้าบ้านแน่เลยอ่ะฉันไม่อยากกินพวกสเต็กแล้วกินทุกวันแล้วมันอ้วน
อันนี้อร่อยมากเลยอ่ะเธอ ขับเอาอะไรมาให้เรานะ อุ้ยอร่อยมากเลยของพี่เป็นวาฟเฟิลนะคะ เป็น
เป็นคุกกี้ครับ
อือหืออร่อยนะเนี่ยอร่อย
very good อ้าวน้องแฟนคลับหายไปไหนแล้วอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันน้องแฟนคลับไปไหน
น้องอยู่นี่ตกใจหมดเลย
น้องอยู่ไหน
น้องอยู่ในครัว
อ๋อ น้องอยู่ในครัว น้องกำลังทำอาหารอยู่ น้องเคยมาเล่นกับเราไหม
น่าจะเคยนะอุ้มแต่ไม่อยู่เป็นน้องมังกรหรือเปล่าอ่ะ
อื
ที่เคยขอมาเล่นด้วยอะน่าจะ
ม น้องไอซ์เหรอ น้องชื่อไอซ์นะคะ น้องไอซ์น่ารักมากเลยอ่ะ น้องไอซ์มาเล่นกับเราด้วย ถ้าน้องๆ คนไหนอยากมาเล่นกับเราก็มาเล่นได้เลยนะ น้องๆ ก็คอมเมนต์ไว้ด้วยละกันนะ ชื่อกับอายุของตัวเองนะคะ อยากจะมาเล่นกับพี่นุ่นแล้วก็น้องอุ้มนะ มาอัดคลิปด้วยกันแบบนี้ได้เลยนะคะ
ด้วยนะคะว่าน้องอุ้มอายุ7 ขวบนะคะ ทุกคนมันมีหลายคนมากเลยที่ไม่รู้จักอายุน้องอุ้มแล้วก็ไม่ค่อยคุยกับน้องอุ้มเท่าไหร่นะคะน้องก็อายุ7 ขวบนะคะ
โอเค
เน้นความหยอง
ก็เหมือนตอนนี้เลยอ่ะ
ผมหนูหยองไง
เออ
จริงอะพูดความจริงอะหนูเป็นคนผมตรงนะแล้วพอดี
น้องบอกว่า100เอาตังค์ให้น้องดิ
มีแต่ใบสดอะพูนี่
ใบสดอะไรวะ
เอาก็ไปในธนาคารนี่แหละหนูไม่มีตังค์อะ
100 บาท อันนี้ค่ะนี่ค่ะ100 บาท
ของหนูเยอะกว่าพวกนี้อีก เอาไหน
ทำท่าโปรยเงินได้ไหมอ่ะ
เอา iPad ไหมอ่ะดูดิดูดิ search Google ดูดิ ตอนนี้เราต้องถ่าย TikTok นะมีเพลงใหม่มาแล้ว
เพลงว่าอะไรอ่ะ
แกเป็นใคร
แกเป็นใคร ต้องการอะไร
จะเป็นทำไม แกต้องการอะไร
10,000 subscribe แล้วขอบคุณมากเลยนะคะ น้องพิมพ์ว่าอะไรแต่ว่าพี่ไม่สามารถอ่านได้เลยนะ มันเป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้ว่า เหมือนน้องจะเป็นคล้ายๆน้องอุ้มมี่นะ แบบพิมพ์ภาษาไทยไม่ได้อะค่ะ
ลวนนะมา
อาจจะพิมพ์ได้เป็นบางครั้งค่ะ อันนี้พี่ขี่สกูตเตอร์ไป
ขนาดนี้น้องแฟนคลับไปก่อนแล้วเนี่ย
ดูดูดูน้องอุ้มมี่อยากจะอุ้มพี่นุ่นมากเลยนะ
เพราะว่าตอนเราเล่นเกมอะไรกันเราไม่ค่อยได้อุ้มกันเลยนะ
อ้าวไอ้ขี่คอเลยเนี่ย <laughs> เรามาเล่นกันอยู่สองคนปะเนี่ย
อุ้ยน้องแฟนคลับ
สนใจน้องแฟนคลับบ้าง นี่เราอยู่บ้านเดียวกันกับน้องก็ได้
บ้านนี้หนูไม่เคยเห็นใน Roblox เลยนะ
เออ
ใหม่เหรอ
VIP ป่ะเนี่ย
น่าจะ VIP นะโอ้ใจเปิดประตูหน่อยค่ะ
อ่า
อุ้ยหนูชอบโซนนี้อะเปลี่ยนสีด้วย
พี่ขอออกหน่อยนะ อุ้ยอุ้มมี่สวยมากเลย
อุ้ยมันมีอุ้ยห้องสอบ cast เกมวันนี้ ตรงนี้ตรงนี้
บ้านน่ารักมาก พี่บอกน้องแฟนคลับเราว่าบ้านเราน่ารักมาก
การถ่ายทำบ้านเรามาก
โอ้โห cast เกมเลยนะเนี่ย เห็นไหมดูสิเกมได้ด้วยฉันเป็นยูทูบเบอร์1 ล้าน subscribe เลยนะเนี่ย ดูสิทองด้วยมีโล่เงินด้วยอ่ะ
ไหนรูปของโลกมันไม่เห็นเลย
เจ๋งมาก เห็นไหมโล่ทองอยู่ข้างๆอ่ะ เห็นไหมอุ้มมี่
ตรงนี้ก็มีเหมือนกันดูสิ เนี่ย
เออ น้องน้องอุ้มก็อยู่ห้องฝั่งนั้นไปนะ พี่จะอยู่ห้องฝั่งนี้เห็นไหมอุ้ยน่ารักอ่ะ พี่ไม่เคยเห็นห้องนี้เลยอ่ะ เห็นไหมมีคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องนะคะ มีฉาก touch screen สีเขียวด้วยนะ มีโทรศัพท์เครื่องหนึ่งที่มีขาตั้งกล้องนะคะ
โอ้ ย
ไว้สำหรับถ่ายคลิปได้ด้วย
วันนี้มานี่หน่อยอะไร
เห็นไหมดูสิ อันนี้ก็มีโล่เงินด้วยนะคะ อันนี้ก็มีโล่ทองด้วยนะ
มาเต้นกันมาเต้นกันมา
เห็นไหมสวยมาก
เต้นเพลงนี้กันแกเป็นใคร จะฉันมาทำไมแกต้องการอะไร
อ่ะ
วันนี้เป็นคนเต้น
อ่ะ
มา วันนี้เริ่มเลย ร้องหนูร้อง
ดูสิดูสิเห็นไหม มีขาตั้งกล้องอยู่ตรงนี้ด้วย
หนูค้นหามันเองแกเป็นใคร จับฉันมันทำไม
แกต้องการอะไร
แกต้องการอะไรนี่บอกว่าข้าเป็นมนุษย์ต่างดาว
ข้าเป็นมนุษย์ต่างดาว
<laughs> ได้แค่นี้แหละ
ตึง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 
เขาจะหาว่าเราเป็นคนบ้าก่อนนะวันนี้หยุดเต้นก่อน
จริงเหรอ ดูสิน่ารักเนาะ
แล้วน้องแฟนคลับหายไปไหนแล้ววะ เนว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 
พี่น่าจะไม่ไหวแล้วตอนเนี้ย
เดี๋ยวว่าเราไปนอนกันเถอะง่วงนอนแล้ว
พี่นุ่นอยู่ไหนคะ พี่อยู่ บ้านเบอร์อะไรเนี่ย เดี๋ยวพี่ขอไปดูก่อนนะ แป๊บหนึ่งค่ะ บ้านเบอร์17
7บ้านไหนนะเนี่ย
พี่อยู่บ้านเบอร์17ค่ะ พี่นุ่นน้องอุ้ม พี่นุ่นน้องอุ้ม <laughs> สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีนะคะ FC พี่นุ่นน้องอุ้ม ขอบคุณค่ะ
โอ้ร้องไห้เลย
น่ารักมากๆเลย ขึ้นบ้านกันดีกว่า น่ารักมากเลย
แล้วเนี่ยมันอยู่บ้านน้อง
มาอยู่บ้านน้องแฟนคลับ ดูสิ บ้านน้องแฟนคลับสวยมากอะประเด็นอะ
คือหนูบอกเลยนะห้องน้ำ
ดูสิ มีโล่เงินโล่ทองด้วย น่ารักมาก
ใช่ มัน
อันนี้เป็น เกมเมอร์แบบระดับนี้เลยนะเนี่ย แบบมีโล่เงินโล่ทองด้วยเนี่ยเห็นไหม
ไม่ได้มาดู
แม้แต่ห้องน้ำก็ยังแบบ
หรูหรามาเห่า
ปุบผับปุบผับ
พับ
บ้านน้องแฟนคลับสวยมาก แฟนคลับซื้อบ้านให้ละหนึ่ง <laughs> FC พี่นุ่นน้องอุ้มขอบคุณมากเลยนะ
โอ้พี่โค
ถามน้องคนนี้ก่อนนะว่า เดี๋ยวพี่ถามน้องคนนี้ก่อนว่าน้องคนนี้ชื่ออะไรค่ะ
ที่ในนี้
น้องมิ้นนะคะ น้องมิ้น สวัสดีน้องมิ้นนะคะ สวัสดี สองคนนะ วันนี้มีน้องไอซ์นะคะ แล้วก็น้องมิ้นนะคะ น่ารักมากๆเลย อ๋อ หาท่านั่งก่อนพี่นั่งไม่เป็นแล้วตอนเนี้ย
อ๋อก็กดท่าเหมือนทวดเอา
อ้าว อ้าวชุบชา
น้องเปลี่ยนเร็วมาก
อ้าว <laughs> น้องเปลี่ยนไปไหนอ่ะ โอ้น้องทะลุออกไปฝั่งนู้นแล้ว <laughs> เอา น้องมิ้นหาย น้องมิ้นมาอยู่ด้วยกันสิคะ
นี่เขาได้ feel มากเลยอ่ะมันอยู่ในป่าน่ากลัวเรามาเล่าเรื่องผีกันเลยไป
อ๋อ กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
หนูเล่าก่อนเขานับถือการที่ว่าเขามีเด็กเสียชีวิตเขาจะเอาตุ๊กตาผีมาวางเพื่อไล่เด็กผีออกไปนะพรุ่งนี้นะ
จริงเหรอ
แล้วเจ้าของเมืองคนนั้นเนี่ยเขาอะ ตาย ใช่ไหมเขาหัวใจวายแล้วเป็นจุดที่ในแม่น้ำที่ตายตามเด็กคนนั้นไป
อือฮึ
ตายซ้ำๆกันไป เป็นเรื่องหลอนมากเลย
จริงเหรอคะ
ก็เลยเรียกว่า ป่าผีตุ๊กตาอะไรล่ะคะ
ป่าผีตุ๊กตา นี่เหรอคะเป็นเรื่องเล่าของวันนี้เหรอคะเนี่ย
ใช่ค่ะ แล้ววันนี้หนูก็ซื้อตุ๊กตามาแล้วตัวหนึ่ง
ตอนนี้น้องอุ้มกำลังเล่าเรื่องผีให้เราฟังอยู่นะคะเนี่ย
ก็จบไปแล้วนะคะ เรื่องที่น้องอุ้มไปสืบมานะคะทุกคน สยองนิดนึงแต่
อันนี้อะไรน้องเขาถามว่าอะไร
ยาบยาบ
น้องถามว่าครูของพี่ใจร้ายไหมคะ อะไรอ่ะ FC พี่นุ่นน้องอุ้ม FC พี่นุ่นน้องอุ้มจ้า ขอบคุณมากเลยนะ รักทุกคนเลยค่ะ น้องอุ้มอายุ7 ขวบ ตอนเนี้ยเท่ากันเลย น้องมิ้นกับน้องไอซ์นะ อายุ8 ขวบเท่ากันนะคะ
น้องก็อายุ8ขวบค่ะแต่
อือหือตอนนี้น้องอุ้มอายุเท่าไหร่
7ครับ
ใกล้แล้วนะ ใกล้ถึงวันเกิดน้องอุ้มมี่แล้ว น้องอุ้มก็จะ8 ขวบเหมือนกันนะคะ พี่นุ่นคะค่ะ
โอ้น้องออนนี่
น้องอุ้มอายุ7 ขวบนะคะ น้องๆ ไม่ต้องถามอายุพี่นุ่นนะ
แต่ว่าคุณเนี่ยอายุ80
เก็บไว้เป็นความลับนะคะ คุณพี่นุ่นอาจตอนนี้พี่นุ่นอาจจะเป็นคุณยายอายุ 90 ก็ได้ ใครจะไปรู้อปะโทเอ้ย
หนูว่าเชื่อคุณเนี่ยเอาไปคุณนี่อายุ80เพราะว่าคุณนี่หน้าเหี่ยว
อ้าว อุ้มมี่อายุ7 ขวบเหรอ น้องอุ้มมี่อายุ7 ขวบเหรอ น้องถาม เอ้ย พี่เขาถาม น้อง อ้าว น้องไปแล้ว น้องบอกว่าน้องออกแล้ว
อ๋อหนูสร้างหนูยึดบ้านหลังนี้เอง
น้องบอกว่าน้องจะออกแล้วนะคะบ๊ายบายนะคะบ๊ายบายน้องมินนะคะ น้องมินออกแล้วนะ
ไม่ว่านะคะเหมือนกับหนูอยากให้พี่นี่มีผ้าคลุมเหมือนกับหนู
หรอ
เออเดี๋ยวหาแป๊บนึง
ทำไมต้องแต่งตัวเหมือนกันด้วยเนี่ย
มันไม่เหมือนกันไม่ได้แล้วไงเดี๋ยวมันเหนียวเลยนี่ เอาอีกสองอันเอาอันไหน อันนี้หรืออันนี้
เอออันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้ เป็นไง
เฮ้ยมานี่ก่อนมานี่ก่อนหนูว่าจะเปลี่ยนให้แป๊บนึงแป๊บนึงชุดเปลี่ยนให้เดี๋ยวเปลี่ยนให้
ทำไมอ่ะ
มันจะเป็นราชินีไง
ไอ้แบบนี้มันก็สวยแล้วนะ
มันเห็นมัน
ตอนนี้
สีพวกนี้ไม่เหมือนคนเลยอะ
โอ้ยพี่ออกจะฟุ้งฟริ้ง
โอเคเสร็จแล้ว
โอเคอ้าวเอ้ยนั่งได้เห็นไหมเขาอันเนี้ยเป็นที่ย่างอ๋อเตาย่าง ใครก็ได้จุดไฟโอ้ยนั่นมันไม่ได้จุดไฟแล้วมันจุดระเบิดแล้วค่ะ
เอาเหรอขอโทษค่ะพี่นี่ ก็หนูไม่รู้อ่ะพี่นี่ก็บอกให้แต่งธีมสีชมพูน้องก็แต่งน่ารักไหมคะ
น่ารักอยู่
ไปเอากระโปรงสะบัดหน้าน้องไปเลยโอ้โห พี่เขาคือแบบพี่จะไม่เปลี่ยนชุดไปนอนเลยเหรอ
เดี๋ยวน้องบอกว่ามานี่อะไรน้องมีอะไรให้เราดูหรือเปล่า
มานี่มานี่เอามาแล้ว
มานี่ค่ะมาแล้วมาแล้ว
น้องไม่ล็อกประตูแบบนี้โจรก็ขึ้นบ้านสิคะคุณพี่
ทำไงต่อทำไงต่อ
เข้าบ้าน
ไปไหนต่อไปไหนต่อ พี่มาแล้วนะเนี่ยไปอ่ะ ไม่สามารถสื่อสารกันได้ เพราะว่า มันเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ ใช่ไหม
ใช่
เอาเดินดิ
ไปไปเมื่อกี้เห็นน้องเขาเข้าไปในห้องน้ำ
เขาเข้าไปในห้องน้ำทำไมประเด็น
เขาไปอาบน้ำแบบน้ำข้างน้อง
เอามาทำอะไรกันอยู่นี่เนี่ย พี่หัว ดูหัวพี่ หัวพี่ทะลุออกแล้วอุมี่ ตายแล้วเหรอ พี่ตายแล้วเหรอประเด็นอะพี่นุ่นตายแล้ว โอ้ my god พี่นุ่นตาย
เปิดบ้านหน่อยพี่จะเอาหมาไปทิ้ง
เดี๋ยวปะเนี่ยอะไร ใครทิ้งพี่ไว้นอกบ้านเนี่ย ใจร้ายโอเคค่ะน้องๆสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะคะ พี่นุ่นกับน้องอุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอในวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่นุ่นกับน้องอุ้มทำคลิปวิดีโอต่อไปด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ
บ๊ายบายค่ะทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย